ตีนเลย
เฮ้ยจริงดิ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
เอาว่ะ
แล้วเราก็เข้าไปเซิร์ฟเวอร์หก
เข้าละ
เข้าไปเซิร์ฟเวอร์หก
ศูนย์ศูนย์หกอ่ะ อุ้ย
เซิร์ฟเวอร์
ตัวอ้วนถือ เค ทู <laughs> มันใช่เว้ย
ทำไมตัวกูมันดูกาก
แหม ได้ได้เบาได้เบาโก้เห็นห้องศูนย์สองศูนย์ไหม
โก้เห็น สอง
เห็นไหม
ห้อง
ไอ้ด่านวักวิวอ่ะหน้าหน้า
รักวิวอ่ะ
หน้าหน้าเข้าไปโอ้ยอุ้ย้ตีแหมใช่เลยโก้เข้ามาเลยเข้ามาเลย
เข้าไปโอ ย โก้เข้ามาเข้ามาเลย
รักเรียวห้อง
<laughs> ศูนย์สองศูนย์
ห้องไหนนะศูนย์
ศูนย์สอง
ใช่
ศูนย์
ดูแป๊บกูมีปืนอะไรบ้างวะอ้า
อ๋อนี่
ยังมีจ้า
เบาเบาได้เบา
ใช่
เข้าแล้วป่ะ
เข้ามาแล้วใช่ไหมโก้เห็นดาวฝั่งนู้นป่ะ
เข้ามา โก้เห็น
ทำไมอ่ะ
โก้เปิดทุกฟังก์ชันแล้วก็ตบมันให้ดูหน่อยดิ
โก้เปิด
เฮ้ยเกม
<laughs> เอ้ย
มันกดเข้าเกมยังไงวะ
อ้าวอย่าพึ่งโก้เราดูอาวุธก่อนไหม
ดูอาวุธก่อนไหม
โก้เออได้ไงอ้น APK รหัสเก่า
ใช่
ข้ากดเพิ่มเพื่อนก่อนเอ้ยโก้อย่าเพิ่งกดโก้อย่าเพิ่งกดมึงเห็นไหมนะ
โก้ เห็นไหม
<laughs> นายเห็นดาวมันไหมเพื่อนนายเห็น
อะไร
ดาว
ดาวมันไหม
ดาว
โอ้ยไม่ต้องกลัว
แล้วนายไม่กลัวเลยเหรอ
ไม่กลัวเหรอ
เดี๋ยวเปิด option ทั้งหมดเลยเนี่ยเปิดเลยเนี่ย
เจ็ดตู้เดี๋ยวเราโยนเดี๋ยวเราโยนปืนที่เราถืออยู่ให้นายนะเพื่อน
วอลแฮกเอย มันโยนได้ด้วยเหรอ
<laughs> โยนได้โยนได้ทีมเดียวกันไงโก้จะเอาปืนไหน
โก้จะเอาปืน
เดี๋ยวทิ้งให้
อะไรก็ได้อะ
อ๋อเอ้ยลืมไปว่าตัวนั้นตัว
จริงๆคือเอาปืน
เอ้ยลืมไปว่าตัว
นั้นโก้มันก็มีปืนดีอยู่นะพวกอาร์อีสปงอา
โก้อยู่ไหน
อ๋ออยู่นี่เหรอเอา
นี่
เคทู
เออ
มาเนี่ยนะโก้มันคิดยังไงเนี่ย
โอเค
ทำไมอ่ะ
เอาหาไม่มีปืนที่ดีกว่านั้นนี่เหรอ
เฮ้ยมันมันเท่มัน
เหรอ
โอ้ยโก้เอาเอ้ยโก้โก้เอาเอาฮะ
เฮ้ย
ฮะ
มันโปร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 
อ๋อมันโปรใช่ไหม
โอ้โห
คือเมื่อกี้คือมันมันโปรใช่ป่ะ
มันโปรใช่ป่ะ
แหม
เออใช่มันโปรมันโปรเราเราไม่ผิดเราไม่ผิด
แล้วแล้ว แล้ว
มันโปรมันโปร
แล้วแล้วโก้ไม่โปรเหรอ
โก้ไม่โปร
ไหนโก้บอกโก้เปิดทุก
เฮ้ยเรา
โก้บอกโก้
ฟังก์ชันไง
<laughs>
โอ้โก้หลอกเราอะจบแล้ว
โก้หลอกเราอ่ะ
เอาอันนี้โหมดวางระเบิดอ่ะ
ใช่วางระเบิด
ระเบิด
เฮ้ยโก้ต้องเอาสกอร์
โอ้นี่
โก้ต้องเอาสกอร์
ห้าหนึ่งให้ได้นะเว้ย
นะเว้ย
เออ
นี่คือวางระเบิดใช่ไหม
ใช่ไว้โก้อ่ะเพื่อนเอาปืนไปเอาปืน
วางระเบิดมัน
อ่ะเพื่อนเอา
ไปโก้หันหลังหันหลังหลังหลังโก้หลังหลัง
หลังโก้หลัง
หลังกดตัวจีกดตัวจี
กดตัวจีกดตัวจี
กดตัวจีกดตัวจีอ่ะเข้าไว้ใจฝีมือแกนะเนี่ยเอาฮักให้ไปแล้วเนี่ย
เอาไว้ใจฝีมือแกนะเนี่ย ให้เลย
มันมันทำไมอ่ะ
แม่
มันยิงแรงเหรอ
ก็ปืนปืนมันดีอ่ะเออ
ก็ ปืนปืนมันดีอ่ะเออ
แป๊บนึง
โอเค
เอารอบต่อไปเอาคีให้
รอบต่อไปเอาคีให้
เดี๋ยวเดี๋ยวคาดว่าตีนให้เอาไหมโก้
เดี๋ยวว่าเดี๋ยวข้าล้อตีนให้เอาไหมโก้
เฮ้ยเจน
เฮ้ยโก้มาแล้ว
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยโก้มาแล้ว
โอ้ย
โอ้ย
ไอ้ยังยิงไม่ได้เลย
ไอ้ยังไม่ได้เลย
โก้เอามันเอามันดันหลังโก้เอามัน
โก้เอามันเอามันหลัง
ไหนอ่ะอยู่ไหน
เหลือนายคนเดียวแล้วเหลือนายคนเดียวแล้ว เฮ้ยทำไมเสียงข้ามันสะท้อนวะ
โดนแล้วเหรอ
มีเสียงข้า
โก้กดลด
โก้กด
ไมค์ลดเสียงเอ้ยโก้ขวา
รถ เอ้ยโก้ขวา
เอ้า
จบแล้ว
สวยครับ
จบแล้ว
ไหนอะกดตรงไหน
โก้กดลดไมค์ค่าได้ไหมอ่ะมันสะท้อนเสียงอ่ะ
โก้กด
แบบโก้ใส่หูฟังหรือเปิดลำโพงอ่ะ
โก้ใส่ เปิด
กดเปิดลำโพงเหรอ
ไม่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 ต้องเปิดลำโพงอ่ะคือตอนเนี้ยเสียงมันสะท้อนโอเคเสียงหายแล้วโก้
โอเคเสียง
อ๋อเป็นเพราะโก้มันไม่พูดนี่หว่า
โก้มันไม่พูดเนี่ย
นะครับ
โก้หันหลังเอาเอาคลิกไหมเอาคลิกไหม
โก้ฮะ เอาคิกไหมเอาคิกไหม
เฮ้ยมันมันยิงอยู่มันยิงอยู่อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยโอ้ยโก้มันเล่นโป่งมัน
เกือบแตก
โก้มันไม่
เล่นโป่ง เฮ้ยโก้ระวัง
โอ้ย
เฮ้ยโก้ระวัง
เออ มันเล่นโป่งเออ
เออ
มันไม่
สวยครับทำดีมากเลย
โก้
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 เราเริ่มสงสัยแล้วว่านายใช้จริงป่ะเนี่ย
แล้วว่านาย จริงป่ะเนี่ย
โอ้ลืมเปลี่ยนอาวุธโอ้อะไรวะ
เปลี่ยนอาวุธกดตัวทีเปลี่ยนนะ
เปลี่ยนอาวุธ ตัวทีเปลี่ยนนะ
ว่าจะเปลี่ยน เอา เกม เอ็ม พี ไฟว์ มาใช้อยู่
อ๋อ เอ็ม พี ไฟว์ ใช่ไหม
รู้สึกว่ามัน
มีไฟใช่ไหม
มันดีดมากเลย
คือตอนนี้โอ้โก้ออกไปสู้เลยเหรออุ้ยอุ้ยโก้สู้อ่ะโก้สู้อุ้ยระเบิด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 
โอ้ไปสู้เลยเหรออุ้ย โอ้โหอุ้ยระเบิด
โอ้ยโอ้ย
เอา เอาโก้ไปทำอะไรอ่ะ
เอ้า เอาโก้ไปทำไรอ่ะ
โอ้ยเมื่อกี้โดนสะเก็ดระเบิดอ่ะ
อ๋อเฮ้ยโก้อุ้ยอุ้ยโอ้ย
โอ้อุ้ยอุ้ยโอ้ย
สวยครับ
แตกยกทีม
ทำดีมากเลย
แตก
ไม่เหี้ย โก้ทำไม
เออเขาคง
โก้
มัน
ด่าแล้ว
ทำไม
สี่ศูนย์นะโก้ทำไมมัน
เออ
สี่ศูนย์นะโก้
สี่ศูนย์นะโก้
เฮ้ยเมื่อกี้มันวอร์มือวอร์มือ
อ๋อมือโก้อยู่ไหนน่ะ
อ๋อ โก้อยู่ไหนเนี่ย
เออ
โอ้โหวิ่งไปกลางกันนะเนี่ย
วิ่งไปกลาง
เอ้าเผลอเผลอกดโยน
โอเอ
โอ้
ปืน
อ๋อเอาดิเอาดิ
โอ้โห
เดี๋ยวดิ
ตามติดชีวิตแบบใกล้ชิด
มันมัน
แบบ
เฮ้ยเฮ้ยเอามันเลยโก้
อุ้ย
เฮ้ยเอามันเลยโก้
ล็อกหัวล็อกหัว
อะไรนะ
เอาหัว
ล็อกหัวล็อกหัว
โอ้ย
หัวหัว
เฮ้ยโป่งโป่งระวังโป่ง
โป่งโป่งครับ
เฮ้ยเฮ้ยอ้าว
โอ้ย
เฮ้ยอ้าว
โก้ทำไมเป็นคนจากซันอ่ะ
โก้ทำไมเป็นคนจากนั้นอ่ะ
ตอนตอนนี้เริ่มเกาหัวแล้วเริ่มเริ่มรู้สึกถึงความกากเลย
โก้ทำไมรู้สึกว่ามันแปลกๆนะ
โก้ทำ ไม มันแปลกๆนะ
นั่นดิ
นายนายนายโปจริงเหรอเนี่ยเพื่อนทำไมนายแบบค่าศูนย์ตายห้าไปอ่ะ
ไอโปจริงเหรอเพื่อน ศูนย์ใจฮะ
เฮ้ยอ่อนให้ก่อนไงเดี๋ยวมันหาว่าเราแบบนู่นนี่นั่น
อ๋ออ่อนได้ก่อนใช่ไหม อ๋อไม่เนียนใช่ไหมไม่เนียนใช่ไหม
อ่อนให้ก่อน
ไม่เนียนใช่ไหมไม่เนียนใช่ไหม
เออเดี๋ยวนี้เนี่ยอ่อนให้ก่อนอ่อนให้ก่อน
แต่แต่แต่ให้พูดจริงๆไหมโก้เราไม่มีโอกาสแก้ตัวว่ะ
แต่แต่แต่พูดจริงๆไหมโก้เราไม่มีโอกาสแก้ตัวแล้ว
อ้าว ไม่สู่เบิดไว้ใช่ป่ะ
เกมมันจบแล้ว
เกมจบแล้ว
เฮ้ยอีกตาอีกตา
เฮ้ยรู้สึกอายเขาอะ
อีกตา
โก้ย้ายห้อง
ยศหล่อเลย
โก้ย้ายห้อง
ย้ายห้องไหมย้ายห้องไหม
เอายาวเออยาวห้องเหอะอายเขา
ย้ายห้องไหม
ไอ้เหี้ยอายเขาเว้ยสัส
ไอ้เขา
ไปไปเฮ้ยด่านนี้นี่แบบ sniper นี่เป็นตำนานมากเลยนะ
ไอ้ด่านนี้แบบ เปอร์นี่เป็น
เออ
สมัยสมัยเด็กๆนี่แบบคนวิ่งตามกันเต็มอ่ะอยากได้ Barrett อ่ะ
เด็กๆนี่แบบ คนวิ่งตามเต็มอ่ะอยากได้บาเลต
แหมเราจะตามติดชีวิตโก้
เราจะตามติดชีวิตโก้
โก้ออกไปไหมโก้ออกไปไหม
ยิงยังไม่ได้เลย
โก้ไปเลยโก้ไปเลย
โก้ออกไปโก้ไปเอามันเอา
เฮ้ยแทงอยู่
โก้ไป
มันเอ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเอ้ยเฮ้ยฆ่าได้ว่ะกูก็ได้ว่ะกูก็ได้ว่ะกูก็ได้ว่ะ
โก้ฆ่าได้หนึ่งว่ะเฮ้ยโก้ไม่ธรรมดา
เอาว่ะโอ้ย เออ สวยขึ้นยิงว่ะ
อุ้ย เชดโดลูกซองหัวแตก
ลูกซองหัวแตก
โหดว่ะ
โหดว่ะ
เฮ้ยโก้ฆ่าไปหนึ่งอ่ะสุดยอดอ่ะโอ้ยยศดอกอย่างอาย
เฮ้ยโก้ ยอดอ่ะ
เออ
อ่ะ
ยศดอกจากไทยอ่ะ
ทำได้ยังไงวะเนี่ย
ใช่สุดยอดว่ะ
อุ้ยเอ้า
ใช่ยอด
อุ้ยอุ้ยฆ่าสองเลยเหรอโก้โหดไป
โดนแย่งคิวอ่ะ
ไม่โก้ไปไหน
ไหน
โอ้ยฆ่าได้สองตัวแล้วว่ะ
เหรอสุดยอดว่ะนี
ยอดว่ะ
่
อี
เออ
โกบาเรตไหมเผื่อโกจะโหดขึ้น
โกบาเลยไหมเผื่อโก้จะ
กด ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
โกอยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
รู้สึกว่า
โก้อยู่ไหนเนี่ยตอนเนี้ย
อยู่
ยังยังไม่เกิดเหรออ๋อเจอเจอ
ห้อง
เกิดเหรอ
เกิดแล้วเกิดแล้ว
เจอเจอ
เฮ้ยโกมัน
อุ้ยเอ้า
เอ้ยโอ้ยสัตว์
เฮ้ยโอ้ย
โอ้คำหยาบหลุดเลย
ไอเวน
โอ้คำหยาบหลุดเลย
หลุดเลยไม่เป็นไร
แหม่
ช่างเพื่อนมัน
โอ้โหเขาสับรัวมากอะ
อุ้ยเขาขับรัวมากอ่ะ
สับโคตรไว
ใช่ไหม
ไป
แม่งสุดยอดอะ
มาโควะนี่
ยอดอ่ะ
น่าน่าจะนะ
น่าจะนะ
มั้งนะ
มาโค
มั้งนะ
เหรอโกระวังโกระวัง
โอ้ย
โก้ระวังโก้ระวัง
โอ้ย
โอ้ย โอ้ย
อุ้ย
ทำไมซองมันโหดจังวะ
ทำไมซองมันโหดจังวะ
เอามันยังสับได้อยู่เหรอ
ไม่รู้ดิเห็นเอ้ย
ดูดิเอ้ย
อ๋อน่าจะมาโคแล้วล่ะโก้
เฮ้ยสับสับได้
อาโคแล้วล่ะโก้
สับได้สับได้
ใช่
เออมาโค
มาโคมั้งมันไวมากเลยนะ
มันไวมากเลยนะ
เกมมิ่งเกียร์
ใช่
ใช่
โอ้โหย
โอ้โหย
มันโหดจังวะ
ไม่โหดจังวะ
เรารู้สึกว่าเรากากมาก
ไม่มีลูกซอง
เรารู้สึกว่าเรากาก
เลยอะ เราเอา jackhammer ไปเป่า
ไม่มีลูกซองอ่ะ
เราเอาแจ็ค
เขาเรายังไม่รอดนะโก้
เป่าเขาเรายังไม่รอดโอ้
โอ้ยอุ้ย
โอ้ย
โอ้
เฮ้ยเขาโหดมากอะ
เขาโหดมากอ่ะ
ใช่หลังจากที่กูฆ่าได้สองตัวกูก็ฆ่าไม่ได้อีกเลย
ใช่
ใช่
โกโกฆ่าได้สองอะยังดีนะ
โก้โก้ฆ่าได้สอง
ดูดูโกฆ่าหนึ่ง
ดูดู
เฮ้ยไม่เป็นไร
<laughs> รู้สึกอายอะ
สึกอาย
อุ้ยอุ้ยอุ้ยกู headshot อุ้ย
เฮ้ยสุดยอดโอ้
เฮ้ย
อู้
โกไม่ธรรมดา
ไม่ธรรมดา
โกโคตรโหดเลย
อุ้ยเมื่อกี้
โก้โคตรโหดเลย
เออ
เมื่อกี้ headshot ได้
สุดยอดโก้
โคตรโหด
ยอด
โอ้ไม่ธรรมดาว่ะ
ธรรมดาว่ะ
ทำได้อย่างไร
เออทำได้ไงวะโอ้โคตรเทพ
ไงวะ โอ้เทพ
งง
คิดยังไงกับการที่กูเอาเอเคติดบอมไปย่อยยิงเขาวะ
คิดยังไงกับการที่กูเอา ไป
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เขาวะ
จบแล้วโก้เดี๋ยวกูล้างแค้นให้
จบแล้วโก้เดี๋ยวกูล้างแค้น
อ้น
อยู่นั่นอุ้ย
จัดการมัน
ไอชิบหาย
เอ้ยเอ้ย
ติดบอม หนีได้ว่ะโก้
ได้ว่ะโก้
ได้ตัวเดียวโอ้ยมันมา
<laughs>
โอ้
อุ้ยอักเขาอย่าง
อุ้ย
สวย
คมเลย
อักเขาอยากคม
เฮ้ยโก้ค่าสี่แล้วอ่ะโอ้สุดยอดว่ะ
วิโก้ค่าสี่แล้วอ่ะ
เออ
ยอด
กำลังตามเขาอยู่อุ้ยตัวไหน
โอเคโอเค เฮ้ยตอนนี้คือแบบเล่นไม่เป็นอุ้ย
ไอ้ตอนนี้คือแบบเล่นไม่เป็นอุ๊ย
อุ้ย
อุ้ยโหดจังวะ
โหดจังวะ
เข้ามาดิ
skill skill หัด
เข้ามาดิ
peek มาจากเคาน์เตอร์แม่งไม่ได้มีผลเลยเลย
<laughs> ไม่มีผลแน่
ไม่มีผลเลย
เฮ้ยจ่อ
เออ
อุ้ยได้
อุ้ยได้
<laughs> ยังโคตรเฮ้ยปืนปืนนี้มันดีว่ะมันมันติดบอมอ่ะมันโกงมากเลย
ไอ้ปืน ดีว่ะ ติดบอมอ่ะโกงมากเลย
คืออะไรอ่ะ
ปืน เอ เค อ่ะโอ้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 
ปืน เอเค อ่ะโอ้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 
อุ้ย
ระวังโก้ระวังระวังระวัง
มันคือแมนครับวะ
ระวังโก้ระวังระวัง
ตอนนี้หงุดหงิดตัวเองอะยิงไม่โดนสักที
ใช่ แป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่งนะขอดูในคลัง
ใช่นะ
ขอดูในครั้งก่อนว่า
ก่อนว่าปืนเรามีอะไรบ้าง
ปืนเรามีอะไรบ้าง
เฮ้ย นี่ไงปืนติดบอมไอ้สัส
นี่นี่ไงปืนติดบอมไป
โคตรเหี้ยเลย
โคตรเหี้ยเลย
มันต้องเป็นคนที่กากขนาดไหนวะเอาปืนติดบอมไปยิงคนอื่น
ต้องเป็นคนที่กากกันว่าปืนติดบอมไปยิง
<laughs> กำลังด่าตัวเองอยู่
กำลังด่าตัวเองอยู่
เออ
เฮ้ยนั่นนั่นนั่น
ตอนนี้
เล็งสูงสูงเล็งสูงสูงเฮ้ยจ่อไม่
เริ่มจริงจังแล้ว
เฮ้ยจ่อ
ได้ว่ะ
ได้
เฮ้ยจ่อโอ้ยได้อยู่
เฮ้ยจ่อโอ้ยได้อยู่
นี
อุ้ย่
ตี
มัน มันสับยังไงนะลืมลืมวิธีละ
กดคิวคิว หรือเปล่า
คิวหรือเปล่า
กดคิวเหรอ
ใช่
ได้
เฮ้ยจุ๊บ บาจริง เราพลาดเราพลาดเราพลาด
อ๋อต้องมาหาศัพท์ใหม่เลย
เราพลาดเราพลาด
ไม่ใช่ คือตอนนี้นี้กำลังฝึกเล่นปืนยิงบอม
คือตอนนี้นี่กำลังเป็นปืนยิงบอม
เออกูกูไม่สับละเล่นเล่นปืนอื่นแล้วกัน
เอาปืนยิงบอมมา
กูไม่สับละ
เอาปืนยิงบอมจริงอ่ะมันโกงมากเลย
ยิงอ่ะมันโกงมากเลย
ปืนอะไรอ่ะ
ปืนติดบอมอ่ะ
ปืนติดบอมอ่ะ
ของโก้มี เอเค
ของโก้
ติดบอมอยู่นะ
เอติดบอม
ว่าแต่โก้ได้เปิดอ๋อไม่ได้ใช้
ไม่ใช้ใช้ไม่เป็น
อ๋อ
เฮ้ยจ่อเฮ้ยโดนอ๋อแอซิด
โดนอ๋อแอด
แม่รู้สึกไม่ได้เล่นนานนะเล่นกากมาก
เล่นนานนะ
โอ้ถ้ามึงเล่นกลางนะกูนี่เรียกว่าเด็กอมมือเล่นเลย
โก้รู้สึกว่ายศเรานี่มันจะไม่เทียบกับฝีมือเลยนะ
โก้ ไปยศเรา เลยนะ
เยี่ยที่โวย
เยี่ยมอยู่เลย
<laughs> จ้างเขาปั๊ม
ไม่เป็นไร เออผมผมจ้างปั๊มฮะ
ผมจ้างปั๊มนะ
คือพอดีมีตังค์
คือพอดี
แม่
บ้านบ้านคนมีตังค์
แหม
ใช่คือ
ใช่
มีตังค์มากเลยในกระเป๋ามีห้าบาท
คือ กระเป๋ามีห้าบาท
โอ้ยโกแม่งสุดยอดว่ะ
อุ้ย โอ้ยสุดยอดว่ะ
โอ้อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยไม่นะอาจารย์กูตายอะ
ว่าจะเลฟ
อาจารย์ตายแล้ว
จะเลฟมันซะหน่อยเลฟไม่ได้
<laughs> จบแล้วโก้
มีตัวใส
เอ้ยเมื่อกี้ค่าแทงไม่ทันอ่ะเออดีอ่ะ
กี้ค่าแทง เออ
ไปโก้ไปแทงไปแทง
ไปโก้ไปแท็ก
เราจะเล่นกันแบบเกม
เอานะ
เราจะเล่นกับเกมโมบ้าเว้ย
โมบ้าเว้ย
เอาว่ะ
เฮ้ยโก้มาแล้ว
ไปโก้มาแล้ว
โอ้โหเหี้ย
ได้แอสซิสเฉยเมื่อกี้โดนลัด
เฮ้ยโก้มันอยู่นี่โก้หลัง
อยู่นี่
โอ้ย
โก้หลัง
หลังหลังโก้
โอ้ย
หลังหลังโก้
<laughs>
เดี๋ยวเกิดตามเดี๋ยวเกิดตาม
เดี๋ยวเกิดตามเดี๋ยวเกิดตาม
เออเกิดแล้วว่ะ
เฮ้ยอะค่าห้าไอ้เหี้ยแม่งจะโม้เลยว่าค่าได้ด้วยปืนบอมล้วนๆว่าไงว่าไงจ้าอีหนูโอ้โคตรโกงเลย
เนี่ย เหี้ยไม่จะโม้เลยว่าค่าได้เป็นติดบอมล้วน ว่าไงว่าไงจะ โอ้ โก
เออ
เออ
ไอ้โก้
เอ้ามันมันโดนหมอกมันโดนพิษได้เหรอ
นะมันมีนะมันมีนะระเบิดระเบิดพิษอะ
เออ ว่าอยู่ อุ้ยเอ้า
เราไม่ใช้ปืนบอมดีกว่าแม่งโกงคนอื่น
เราไม่ใช่ปืนบอม โกงคนอื่น
ทำไมอ่ะ
ไม่รู้ดิมันรู้สึกโกงๆไงไม่รู้อะ
ไม่รู้ดิมันรู้สึกโกงไง
แต่
รู้สึกโกง
มาขอขอเวทอีกสักนัดหนึ่ง
มาขอขอเล่นอีกสักนัด
แม่งโกงจ้าแต่ว่าห้องมันไม่โนนะ
โกงจ้าแต่ว่าห้องมันไม่โนนะ
มันไม่โนอ่ะห้องอ่ะ
ไม่โนอ่ะห้อง
โอ้ยลูกซอง
โอ้ยอุซอง
ไอโก้ฟัดหน่อยสิลูกซองคนเนี้ย
โก้ฟัดไหนซิอุซอง
อุ้ย
อุ้ย
อืมยิงไม่โดนอ่ะ
โหดอ่ะ
โหดอ่ะ
เมื่อกี้ยิงโดนนี่โดนแตกไก่แตกสองตัว
ไก่แตกสองตัว
ไก่แตกสองตัว
ขนาดนั้นเลยเหรอโก้
นั่นเนี่ยโก้
อุ้ย
แต่เมื่อกี้มันยืนยืนรัศมีดีมากเลย
อ๋อ เฮ้ยพวกนี้เขาโหดกันมากเลย
เอ้พวกนี้เขาโหด
ใช่ไหม
ใช่รู้สึกว่า พี บี มันจะไม่ใช่
โอ๊ย
รู้สึกว่า
เกมของเราอะนะ
เกมของเราอะนะ
เออกลับไปเล่น Killing Floor
ไม่ ใช่ Killing Floor มันก็ดีอยู่แล้วอ่ะ
ใช่คิงฟอร์มันก็
เออเราไม่น่าทรมานตัวเองเลย
เฮ้ยใครยิงอุ้ย ใช่รู้สึกเหมือนมาแจกมาแจกอ่ะ
มาแจกมาแจกอ่ะ
ไหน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 เขาก็มี
โอ๊ย
ไหนไหน
ฝีมือ
ไหนเขาก็มีฝีมือแล้วเราจะใช้ปืน
เราจะใช้ปืนแบบคนไม่มีฝีมือซะหน่อยเฮ้ย
ฝีมือตัวไหนเฮ้ย
เอเคติดบอมไม่
เอเคติดบอม
โคตรโกงเลย
โคตรโกงเลย
ว่าไงครับพี่เออ
พี่เออ
อุ้ย
อุ้ย
โอเดียไปเกตตายคนสุดท้าย
โอเดียเกตายคนสุดท้าย
สวยครับ
เฮ้ยโก้อย่างน้อยเราก็ไม่ที่โวยเว้ย
โก้อย่างน้อยเราก็ไม่ที่โวยเว้ย
แต่ตายเยอะชิบหาย
เออ
แต่ตาย
<laughs>
อยากแก้มือว่ะ
แม่ง สุดยอดว่ะอาจจะแก้มือเหรอ
ยอด
เออ
แก้มือ
เอาปะ
อ่ะดีอ่ะดี
เออไปไปเป็นไก่ให้เขาแบกต่อไป
ใช่เอาเปลี่ยนห้องไหม
เอาเปลี่ยนห้องไหม
เอาเอาห้องนี้
ห้องนี้ใช่ไหมเฮ้ยกดได้กดได้ <laughs> เฮ้ยโก้ต้องย้ายทีมเว้ยเพื่อความเป็นสิริมงคลเว้ย
วิโก้ต้องย้าย
ย้ายทีมไหม
เออว่ะ
เราต้องย้ายทีมเพื่อความอาจจะไม่ต้องย้ายแล้วโก้
เพื่อความอาจจะไม่ต้องย้าย
ไอ้นั่นมันไปอยู่ละอ้าวโก้อยู่ทีมนั้นก็ได้นะ
อ้าวก็อยู่
กดได้กดได้กดได้โอเค
อยู่ของอ้นเนี่ย เรามั่นใจในฝีมือของอ้น
ใช่ ไอ้โก้ดูดิ
มั่นใจว่าเราจะเป็นไก่สองคน
ทีมโน้นเนี่ยแบบเขาใส่ตัวละครนี่แบบ
ใส่ ตัวละครนี่แบบ
แทบไม่อ้วนเลยนะ
แทบไม่อ้วน
<laughs> ดูดูพวกเราดิก็แม
ดูดูพวกเราดิก็
่พวกเรานี่ออกกำลังกายน้อยว่ะ
เออใช่
ออกกำลัง
ใส่เกราะโง่ๆ
ใส่กล่องโง่ด้วยนะ
เกราะก็ไม่ได้ช่วยหรอก
ใส่กรอบโง่
เออจริงๆไม่ได้ช่วยอะไรเลย
เออยิงโดนอยู่ดี
มาถึงแม้กูจะเล่นอักไม่เป็นแต่กูก็
เริ่มเปลี่ยนปืนแล้ว
จะเป็นอักไม่เป็นแต่
จะเล่น นี่เอเคติดบอกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เกียรติบอกเฮ้ย
กูยืนอยู่ในฐานอยู่โอโอระเบิด
ยืนอยู่ในทาง โอโอระเบิด
อยู่ด้านบนอยู่ด้านบน
แตก
คือตอนนี้รู้สึกตัวเองง่าวมากอุ้ย
ตอนนี้รู้สึกตัวเองกันมาอุ้ย
โอ้โหโก้ฆ่าไปหนึ่งแต่ว่ากูก็เพิ่งตายไปหนึ่ง
โอ้ฆ่าไปหนึ่งแล้วกูก็ไปไป
จบแล้ว
อุ้ยเอ้า
เอาจบแล้วโก้
ทำไมโดนยิงอ่ะ
เอาจบแล้ว
ไม่รู้ดิ
โง่ดีเปล่า
ดูดิ
ว่าไงครับพี่
แจ็คจะไม่ไหวอ่ะ
ว่าไงครับพี่
นี่อุ้ยโก้ได้สองว่ะ
อุ้ยก็ได้สองว่ะ
ไอ้เหี้ยมันโคตรเกรียนเลย
<laughs>
รู้สึกตัวเองแบบยังไงไม่รู้อ่ะเอาไอเค
ตัวเอง ไม่รู้อ่ะเอาไอเคติดบอมไม่ดี
ติดบอมไว้ยิงเขา โอ้ยเฮ้ย
อุ้ย
โอ้ย
มุมมันได้
มันสับเร็วมากเลยอ่ะ
เขาเขาน่าจะมาโคอ่ะ
เขาเขาน่าจะโอ้
แต่ก็มันไม่ห้ามอ่ะเกมไม่ได้ห้ามเราก็เล่นไปเถอะ
แต่ก็ ไม่ เก็บ
โอ้โห เดือดเดือด
เดือดเดือด
จัดว่าเดือด
อุ้ยเอ้าเออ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 
โอเค
ตายซ้ำ
เอ้าทำไมมันยังอยู่
เอ้าทำไม
เอเค ติดบอมวะ
ไอเคติดบอมวะ
เปลี่ยนปืนนะไม่ใช่มือ
ไม่รู้ดิ
ตั้งไงด้านล่างด้านล่างเจอเหยื่อแล้วเจอเหยื่ออืมอย่าพึ่งนะอย่าพึ่ง
เจอเหยื่อวะเจอเหยื่อ ไม่อย่าเพิ่ง
อุ้ยไอ้บา
อุ้ยไอ้บา
ไอ้บ้า
บาเอสซีมา
บา
เฮ้ยโก้ได้อยู่นะได้อยู่นะที่หนึ่งทีมเราอ่ะได้อยู่นะ
เฮ้ยโก้ได้อยู่นะ ยิ้มมาได้
<laughs>
อุ้ยยิงไม่โดนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรโก้
เออ
ไม่เป็นไรโก้
โอ้ยเอ้
อะไรเล่นสนุกว่ะ
ยไม่โดนหัววะเอ้ยได้ไงอ่ะ
ไม่โดนหัววะเฮ้ย ได้ไงอ่ะ
อุ้ย เอาอ่ะ
แม่
ยิงโดนเฉย
แม่
โคตรฟุกอ่ะ
โคตรฟุกอ่ะ
ไม่ฟุกหรอกมันเก่ง
ไม่ได้เล่นนาน
ไม่ได้
นะ
แม่
ไปตัด
ไอ้โก้เราจะตายไปด้วยกันใช่เปล่า
โก้เราจะตายไปด้วยกันหรือเปล่า
<laughs> เป็นความคิดที่โง่ที่สุดที่กูเคยทำมาเลยอ่ะวิ่งเข้าไปในฐานเขาทั้งที่เขาโคตรโหด
เป็นคนโก้ เคยทำมาเลยอ่ะวิ่งก็ไปในฐาน
อุ้ยโก้ระวัง
อุ้ยโก้ระวัง
อุ้ยอุ้ยโดนยิงโดนยิง
เฮ้ย โก้ฆ่ามันได้เหรอ
ได้เหรอ
โอ้ยโคตรโคตรเก่งอ้าว
ไม่นะอุ้ย แตกซะแล้ว
ฉันจะรอนายที่ท่าน้ำนะโก้
ฉันจะรอนายที่ท่าน้ำโก้
รู้สึกว่ากูถนัดลูกซองมาก
เอาเดี๋ยวเอาลูกซองมาเล่นเดี๋ยว
เอาดิเอาลูกซองมาเล่นดิ
มัน มัน one shot one kill เลยได้เลยอ่ะ
เอาเดี๋ยวเอาเดี๋ยวมาโก้เราจะไปด้วยกัน
เออ
โก้
แล้วเราจะตายด้วยกัน
ตายด้วยกัน
เป็นรางที่ไม่ดีไป
เป็นรางที่
อุ้ย
อุ้ย
บอกบอกอุ้ยเขามาแล้วโอ
อุ้ยเขามาแล้ว
้
ไปละ
โอ้
ไม่ธรรมดาเอ้ยมาแล้วโก้
ทำได้ไงวะ
อ่าเอ้ย
อุ้ย
อุ้ย
ไม่ธรรมดาไม่
อุ้ย
มา
ธรรมดา
ธรรมดาไม่ธรรมดา
มาไม่ตัวนึงมาตัวนึงมาตัวนึง
ใช่ใช่ <laughs> บอกว่า
ใช่ บอกว่า
<laughs> มีความคิดดีๆแล้วเอาดักมุมตรงนี้เป็นอะไรที่ดีนะ
มีความคิดดีๆแล้วเอาดักตรงนี้
เออดักมุม
ดีนะ
<laughs> เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้
เดี๋ยวดูหลังให้เดี๋ยวดูหลังให้
แบบไม่
แบบ
ไม่ออกไปแจกแล้วเราก็ไม่ตาย
ไม่ออกไปแจกแล้วเราจะตาย
เฮ้ยโก้ระเบิดมันมาแล้ว
อืมดีเลยครับ
โก้ระเบิด
อุ้ย
อุ้ยมันไม่ตายอ่ะ
อุ้ย
<laughs> กูยิงไม่โดน
มันไม่ตาย
กูยิงไม่โดน
ไม่เป็นไรโก้ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโก้ไม่เป็นไร
เราขำๆเราขำ
เอออุ้ยเรื่องมันเหลือเรื่องมันเหลือสองอ่ะโอ้โหโคตรโกง
ๆโอ้โคตรโคตรจ้าบอ่ะไอ้โก้ระวังด้านล่างนี่
โก้ได้ปะ
อุ้ยอุ้ยแตก
อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อืม
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หงุดหงิดเลย
ขำๆขำ
เออ
ขำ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 
ขำๆแต่เริ่มไม่ขำแล้ว
ๆใช่ เฮ้ยมันมาแล้ว
เฮ้ยมันมาแล้ว
อ่าเอาไม่โดนเลย
อ่าเอาไม่โดนเลย
อุ้ยระเบิดระเบิดโอ้ย
เอาอุ้ยโก้ย
แฟด
อุ้ย
ข้างนอกนี่มันสงครามโลกไว้ชัดเลยอ่ะ
นอกนี่มันสงครามโลกชัดเลย
แตก
<laughs> เดินออกไปแป๊บเดียวแตกอ่ะ
เดินออกไปแป๊บเดียวแตกอ่ะ
เออ
ใช่ว่าว่าจู่ๆกูเป็นที่หนึ่งได้ไงวะ
โอ้ย
ก็จู่ๆกูเป็นที่เดิม
เนี่ย อุ้ย
อุ้ย
โอเออย่างโหด
ฆ่าได้สามเนี่ย
เออย่างโหด
เออไม่เป็นไรโก้อย่างน้อยนายก็สุดยอดแล้ว
ไหนโก้ ไหนก็ยอดแล้ว
จะร้องไห้แล้วตอนนี้
เออเราเราก็จะร้องไห้เหมือนกัน
เราก็จะร้องไห้
เฮ้ยไม่โดนเลยวะเฮ้ย
เฮ้ย
ฆ่า
ไม่
ไม่โดน
ไม่ได้
โดนจริงๆดิเฮ้ยไม่โดนจริงๆดิเฮ้ย
จริงดิเฮ้ย
เออ
ไม่
เออตายตายหมดตายหมดทีม
ก็ไม่อยากจะโม้อ่ะโก้เมื่อกี้ว่ายิงไปเป็นชุดอ่ะไม่โดนเขาสักนัดเลย
ชุดอะไม่โดนเขาสักนัด
อุ้ยทำไมมัน ไม่ไหวละต้อง sniper แล้วว่ะ
ใช่เอาดิโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูยังไม่ได้ออกไปเลยนะ
อุ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว จะออกไปนะ
อ๋อโอเคมัน
เดี๋ยวผมจะเป็นหน่วยซุ่มยิงให้
อ๋อโอเคมัน
เอาดิเดี๋ยวข้าจะเป็นโดยซุปยิงด้วย
เอาดิ เดี๋ยว โดนซุปอีก
เอาปืนที่รู้สึกว่าตัวเองน่าจะยิงได้ที่สุดออกมาฮะโ
เอาปืน รู้สึกว่าตัวเองน่าจะยิงได้
อ่ะ
อ้โก้ <laughs> ทำไมเป็นเงี้ย
โก้
เอา
ทำไมเป็นเงี้ย
เอา sniper ไปไงก็ตายอยู่ดิ
อุ้ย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  เอ็ม สองร้อย
อุ้ยอุ้ย เอ็ม สองร้อย
เอออย่างน้อยก็ได้คิวหนึ่งคิววะ
อย่างน้อยก็ได้คิวหนึ่งคิวอะ
<laughs> มังโก้ข้ายังไม่เข็ดกับการเป็นมือ
มาโก้ข้ายังไม่
อุ้ย
sniper
เข็ดกับการ
เฮ้ยเฮ้ยมันมันรอเหรอ
ทำไมมันยิงไม่โดนอ่ะเมื่อกี้
เฮ้ยโอ้ยไม่โดนเลย
เฮ้ยอุ้ยไม่โดนเลย
ไม่โดนเลย
<laughs> เข้ามาข้าไม่น่าจะ
ไม่โดนแบบ
เข้ามาค่ะโอเค
work ฮะ
โอ้ย
เฮ้ย
ขึ้นมาก็ตายเลย
ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมาเอ้ยได้อยู่
เอ้ยได้อยู่
เถื่อนจัง
ทำไมห้องนี้มันเถื่อนจังอ่ะก็โอ้ยโดนยิงจากไหนวะ
ทำไมห้องนี้มันเถื่อนจังอะ
เออ
รู้สึกว่าโอ้โห
รู้สึกว่า
โอ้โหยศสองบ้างทีมนั้นโคตรโหดอ่ะ
โอ้ยศสองภาค
เมื่อกี้งูหงิดเตะมายิงยิงแบบ ยิงข้างหูเขาเลยอะ
เออเอ้ย
ยิงไม่โดน
เอออุ้ย
เอ็ม สองร้อยเคาะ
เอ็ม สองร้อยเคาะ
สุดยอดอ่ะ รู้สึกหงุดหงิดตัวเองจังเลย
รู้สึกหงุดหงิดเอง
<laughs> กระสุนมีตั้งเยอะแต่ยิงไม่โดน
ใช่ไหม
กระสุนมีตั้ง
สักนัด เฮ้ย
แจกกระสุนเล่น
ใช่ แม่เจ้า โอ้โหไม่กล้าออกไปเลยอ่ะดูมันยิงดิมันยิงดักรอเราเลยอ่ะ
ก้าวออกไปเลยอ่ะดูมันยิง บอกเราเลยอ่ะ
คือเขาน่าจะรู้มุมเล่นอ่ะเขาน่าจะเล่นจนเซียนอ่ะดูดูแล้วอ่ะ
คือเขาน่าจะรู้
ใช่ไหม
ดูแล้วอ่ะ
เขาแบบเขาแบบเออเรานี่แบบไก่
เรานี่คือแบบไก่ไก่กา
เรานี่แบบไก่มากอ่ะ
มากอ่ะ คือแบบเขายศดาวว่าแบบเขารู้มุมอ่ะเขายิงดักรอเลยอ่ะ
เขายศดาวว่าแบบ เขารู้มุมอ่ะเขายิงดักคอเลยอ่ะ
อันนี้ไม่ได้ว่าโปรนะ
นี่ไม่ได้ว่าโปรนะ
เอ้ยเอ้ยเขามาแล้ว
ไม่ไหวละ
อุ้ยอุ้ยเขามา
อุ้ยโอ้โห
คงต้องกลับไปลูกสองละ
อุ้ย
ใช่ จี เอ็ม วัน
จี เอ็ม วัน
ใช่ป่าวะ
มันไม่ใช่แนวเรา
อ๋อ จี โอ เอ็ม วัน นี่หว่า
โอ เอ็ม วัน
อ่านตอนแรกนึกว่า จี เอ็ม
ตอนแรกนึกว่า จี เอ็ม
อุ้ยลั่นขึ้นหัวเฉย
ลั่นขึ้นหัวเฉย
โอ้จะแตกจะแตกโอ้
เฮ้ยไม่นะโก
เมื่อกี้ไปหลบหลัง
้
ไม่นะ
ไม่นะ
เมื่อกี้ค่ายหนึ่ง
ไม่เป็นไรอย่างน้อยก็ยังดีโอ้ยอุ้ยอุ้ยเจ็บอะนะเจ็บอะนะ
<laughs>
น่าเจ็บอะ
โก้ระวังโอ้โอ้มันเขายิงดักเลยอะ
เออ
หนักเลยอะ
เจ็บโก้ระวัง
อุ๊ย
กูระวัง
นั่นไงนั่นไง
เอ้า
ร่วงสองอุ้ย
สองอุ้ย
แล้วเราเป็นคนที่สาม
เออ
เราเป็น
มันโยนระเบิดไงนะลืม
มันปาไม่ได้อะเขาปิด
ผมไม่เป็น
มันปาไม่ได้อะเขาปิด
ระเบิดอะโก้ เขาให้ใช้แต่ระเบิดแก๊สอะ
เขาให้ใช้แต่ระเบิด
เข้ามาแล้ว
ออกมาแล้ว
โก้ระวัง
โอ้ระวัง
เออ
เขาปาระเบิดควันอะเราก็ปาบ้างดิ
ปาระเบิดควันอะก็ปาได้
ไม่มีอ่ะตายมาแล้ว
กดเลขสี่อะมีทุกคน
กดเลขสี่อ่ะ
อ้าวเกมเกมเกม
นะครับ
ใครมันมาเล่นควันแถวนี้วะ
ใครเป็นควันแถว
เอ้ยไม่นะเพื่อน
เอ้ยไม่นะเพื่อน
โอ้ไม่โอเอ
โอ้ไม่
โก้ระวัง
โอ้ระวัง
โอ้เขาดักวอลตรงนี้ไปอะ
ไม่ไม่ระวังละ ตายละ
เลยอ่ะ
แบบ
โคตรขี้โกง
แบบ
เอ้ยใจเย็นนะ
เฮ้ยใจเย็นนะ
ด้านบนนี้น่าจะเอาบาเบตไปสอยได้อยู่นะ
ด้านบนนี้น่าจะเอาบาเบตไปถอยได้
เดี๋ยวแป๊บนึงดูก่อนตัวเองมีไหมเออกูก็
ดูก่อนตัวเอง
อุ้ย
มีนี่หว่า
มีไหมเออ
โอ้
กูไม่มีอะไรเลย
โอ้
ไม่นะอุ้ย
ไม่นะอุ้ย
บางทีเราก็คิดนะโก้ว่าเราเกิดมาทำไม
บางทีเราก็คิดนะก็เรามา
<laughs> เหมือนมาเป็นตัวถ่วงอะ
เออ
เหมือนมาเป็นตัวถ่วง
อุ้ย
เฮ้ยวังโก้
ทำไมมันยิงแบบทีเดียวตายเลยมัน
เฮ้ยบางก็
โอ้โหบาเบตยังไม่ได้ออกโรงเลย
โอ้บาเบตยังไม่ออกโรงเลย
โอ้โห
จบแล้วโอ้ย
อ้วน
คะแนนอะไร
อะไร
สี่หนึ่งยี่สิบอ่ะ
<laughs> หมายถึงโก้ค่าได้ยี่สิบใช่ไหม
หมายถึงโก้ค่าได้ยี่
ตายยี่สิบค่าหนึ่ง
<laughs> ก็ก็ไม่อยากจะอวด
แอสซิสอีกสี่
ก็ก็ไม่อยาก
สกอร์โก้ว่าเราก็ตายไปสิบแปดอ่ะ
ตัวเราก็ตายไปแปด
ออกออกดีกว่าอายเขาอาย
อายอายอายมากตอนนี้ ไม่ดีกว่าโก้ข้าว่าพีบีน่าจะจบแค่นี้แหละ
ดีกว่าโก้ข้าว่า จบแค่นี้แหละ
มันไม่ใช่ที่ของเราอ่ะ
มันไม่ เราอ่ะ
เราเรากลับไปทีมเดิมแล้วไหม
ใช่เรากลับไปถิ่นเดิมเราดีกว่า
ใช่เรากลับไปติดเดินเราดีกว่า
เออเรากลับไปทีมเดิมของเราเดิม
ใช่ใช่ใช่
ไม่ใช่